ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่ น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้ เป็นข้าวซอยพม่า เรียกภาษาพม่าว่าโอโนคอสเวะนะคะ วันนี้เราเป็นข้าวซอยน่องไก่เอาไก่ของน่องแล้วก็มาหั่นนะจ๊ะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะอย่าลืม ฟู้ดเกรดของถุงมือนะคะเรามาเริ่มต้นจากการซอยหอมใหญ่ Vegetable KR 7 นิ้วตรานกเพนกวินรุ่น Kingston กรรมวิธีในการผลิตของชุบแข็งติดลบที่ 100 องศา Ice Harden จึงทำให้มีดที่ออกมาเนี่ยคมมาก คมยาวนานนี่เลยนะเตรียมพร้อมเพราะเดี๋ยวเราจะนำไปผัดค่ะ ตามมาด้วยกระเทียมนี่ เอาชีวิตง่ายขึ้น นี่เลยกดลงไป นี่เลย ถ้าเราอยากซอยอันนั้นต้องไปมีดนกเพนกวินนะจ๊ะถ้าเราไม่อยากซอยเราอยากกดเราก็กด เรามาลวกเส้นข้าวสวยแน่เพราะวันนี้เมนูของเราข้าวสวยพม่าชื่อภาษาพม่าว่า โอนโนคอสเวนี่เลยนะคะเอาลงไป แล้วทำการลวกนี่เราต้องลวกนะเพราะว่ามันจะมีแป้งนี่แล้วอย่าไปเละนะเละจะไม่อร่อยเลยเอาเรียกว่ากำลังดีพอ แต่เป็นแบบสไตล์ฮ่องกงเขาก็ต้องไปเจอกับน้ำเย็นแต่สไตล์ของเราไม่ต้องน้ำเย็นมันจบได้เลยตรงนี้แหละนี่ทิ้งนี่เดิมเนี่ยสวยไหม โอ้โหดูดีดูดี นี่เลยช้ากว่านี้ไม่ได้นะเละเลย จบแล้วเรียบร้อย มาวางนี่ข้าวซอยของเรา ดูดีเชียนี่ ปึ๊บ วางไว้ข้าวซอย เสร็จแล้วเส้นของเราเรียบร้อยนี่ เราใส่น้ำมันพืชเกสรลงไปเพราะว่าเราจะไปผัด ไม่มีกลิ่นน้ำมันรบกวนอาหารเลยการันตีด้วยรางวัล Superior Taste Award 3 ปีซ้อนตอนนี้เราก็จะนำหอมหัวใหญ่ นะคะพร้อมกับกระเทียมนี่ ไปเลยลงไปเลยกระเทียม ตามด้วยขิงอ่อนค่ะใส่ลงไปขิงสับ เสร็จปั๊บตามด้วยเนื้อไก่ผัดลงไป ตามด้วยปาปริก้านี่ให้สีสันเกิดสวยงามปาปริก้า ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง ผงขมิ้นป่นง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเช่นกัน ตามมาที่เกลือเหมือนกันง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเขาได้รับรางวัลนี่ Superior Taste Award ปี 2024 นะจ๊ะ และของเขานี่อยู่คู่ครัวคนไทยมา 70 ปี นี่เลยสวยงาม เสร็จปั๊บเราก็จะตามด้วยน้ำซุป ตึง ตอนนี้ให้ไก่งวดนิดนึงให้ดูดซึมกันให้เรียบร้อยหลังจากนั้นตามมาด้วยกะทิอร่อยดีเขย่าบิดเท ปึ้ง เสร็จปั๊บ ให้เกิดความเข้มข้น original ของพม่าก็ต้องเติมแป้งถั่วลูกไก่ลงไป น้ำปลาลงเลย ข้าวซอยพม่าเรียบร้อยแล้วออนเนคอสแวร์ ตักมาราดบนเส้นของข้าวซอยโอ้ ดูดีเลย ทำกันง่ายๆที่บ้าน เราจะเปลี่ยนเป็นข้าวซอยเนื้อข้าวซอยแกะ ข้าวซอยกุ้งข้าวซอยไม่ใส่อะไรเลยมังสวิรัติก็ได้เลยก็เปลี่ยนเป็นเห็ด ก็จบเลยสวยงามดูดีรสชาติ yes เลยเห็นไหม ทำเองได้เลย วันนี้เราเป็นข้าวซอยไก่นุ่มละมุนหลังจากนั้นก็นำข้าวซอยที่กดอยู่บนนี้เสร็จปั๊บก็ตามด้วยผักชี เสร็จปั๊บก็มีไข่ตึงลงไป นี่เลยไข่ต้มจะยางมะตูมจะยางมะตอยได้หมดเลยแล้วก็ไปเตรียมบีบมะนาว และเมนูวันนี้เป็นข้าวซอยพม่าโอโนคอสแวร์อร่อยเลิศ
Happy Life กับคุณหรีด